สวัสดีค่ะ เราได้มาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอประจำวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข คิดดีทำดี สิ่งดีๆ ย่อมเป็นของคนนั้นค่ะ ทุกคนนั้นพูดได้อยู่เสมอว่าคงไม่มีใครไม่มีอดีต แม้อดีตจะเจ็บปวดสักแค่ไหน จงปล่อยวางมันทิ้งไว้ เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการทำนายของคนทั้ง เจ็ด วัน ในสัปดาห์ที่ ขอโทษค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ วันทั้ง เจ็ด วันก็มีผลต่อดวงชะตาของแต่ละบุคคล เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์ วันอาทิตย์จะได้เงินจากคนผิวขาวสูง อาจจะเป็นคนทางไกล อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติที่อยู่ทางไกล คุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆจากทางไกลค่ะ คนทางไกลนั้นอาจจะเป็นญาติ เป็นเพื่อน เป็นคนรัก หรืออาจจะเป็นลูกค้าพ่อค้าที่เป็นคู่ค้าของคุณ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณจะได้โชคจากทางไกลค่ะ อุปสรรคของคนวันอาทิตย์ที่มีอยู่จะฟันฝ่าไปได้ ถึงแม้สิ่งนั้นจะยากหรือจะง่าย ขอให้คุณรู้ไว้เลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคปัญหาของคนวันอาทิตย์จะฟันฝ่าไปได้ค่ะ แต่อารมณ์ของคุณในช่วงสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะแปรปรวนสักหน่อย มีเรื่องที่ต้องคิด ต้องทำ ต้องตัดสินใจ ทุกครั้ง Mahadevi phayakorn จะบอกอยู่เสมอว่า จงมีสติในการตัดสินใจ เมื่อเรามีสติแล้วข้อผิดพลาดก็อาจจะเล็กน้อยหรือไม่มีเลยนะคะ ขอให้ใช้สติในการตัดสินใจ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องได้ไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหาร ตำรวจ เป็นครู เป็นพยาบาล คือหน่วยงานราชการ คุณอาจจะไปติดต่อในเรื่องส่วนตัว หรือติดต่อในเรื่องงานของคุณนะคะ สรุปแล้วของคนวันอาทิตย์นั้น การงานถึงแม้มีอุปสรรค ก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ และอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องส่วนตัวหรือในด้านหน้าที่การงานก็เป็นไปได้ค่ะ ควบคุมอารมณ์ให้ได้ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ การเงินในช่วงสัปดาห์วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นี้ดีค่ะ ร่ำรวย มีโชค มีลาภ ได้โชคจากทางไกลนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี อุบัติเหตุไม่มีค่ะ ในเรื่องของความรักก็คือเป็นไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องให้ทุกข์ อาจจะเป็นแค่คิดเล็กคิดน้อยนู่นนี่นั่น แต่ไม่ได้มีปัญหากับความรักนะคะ หรืออาจจะมีโชคกับความรักด้วยซ้ำไปค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ หน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน หรือมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานค่ะ แต่ในเรื่องเรื่องขอโทษค่ะ แต่ในเรื่องของการเงินนั้น อาจจะมีเกณฑ์การติดขัด มีการหมุนเงินเยอะสักหน่อยก็หมายถึงว่าคุณจะมีรายจ่ายออกเยอะ มีเรื่องที่ต้องใช้ต้องทำต้องจัดการเกี่ยวกับการเงินค่ะ ความรักอาจจะมีเรื่องปวดหัวเข้ามา อาจจะเป็นผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์กลุ้มกับความรักนะคะ จะมีปัญหากับความรัก มีเรื่องต้องทุกข์กลุ้มเป็นกังวล อยู่กับการรอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอยค่ะ และถามว่าการรอคอยนั้นจะสำเร็จหรือไม่ ถ้าคุณรอคอยเกี่ยวกับเรื่องงานกับความรัก คุณจะผ่านพ้นจะสำเร็จ แต่ในเรื่องของการเงินอย่างที่ Mahadevi phayakorn บอกไป ช่วงสัปดาห์วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ อาจจะมีปัญหากับการเงินเล็กน้อยค่ะ สำหรับคนวันจันทร์ สุขภาพระวังอาการป่วยเล็กน้อย เกี่ยวกับอุบัติเหตุไม่มี การงานสำเร็จ การเงิน save ค่าใช้จ่ายนิดนึง อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ save ลงไม่ต้องใช้เยอะ เพื่อที่จะไม่ได้มีปัญหานะคะ เรามาต่อกันที่คนวันอังคาร คนวันอังคารให้ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี สุขภาพสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ขอให้ระมัดระวัง อาจจะมีข่าวไม่ดี มีอุบัติเหตุ สิ่งที่ไม่ดีเข้ามา ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น ทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง สัปดาห์นี้คนวันอังคารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอให้ระมัดระวัง ใช้สติ แม้แต่การขับรถ ไปนู่นไปนี่ ก็ขอให้มองซ้าย มองขวา ให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็คำพูด อาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น ระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ แต่การเงินคุณจะได้จากคนผิวดำ อาจจะเป็น ธุรกิจการค้าของคุณกับคนผิวดำ ค่อนข้างที่จะแมทค่อนข้างที่จะดีนะคะ เพราะคุณจะได้โชคจากคนผิวดำ แต่ช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะมีเรื่องที่ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางอย่าง เพื่อทำในบางอย่าง หลบซ่อนปิดบังนะคะ สรุปของคนวันอังคาร ขอให้ระมัดระวัง สิ่งไม่ดี อุบัติเหตุ สุขภาพในบางอย่าง คำพูด ช่วงนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ แต่การเงินถ้าทำธุรกิจหรือติดต่อกับคนผิวดำคุณจะมีโชค ในเรื่องของความรักอาจจะมีเกณฑ์การปิดบัง หลบซ่อน ซ่อนเร้น ขอให้ดูดีๆ อย่าระแวง ระวังได้แต่อย่าระแวงนะคะ เพราะการระแวงนั้นจะทำให้คุณทุกข์เป็นกังวลกับตัวของคุณเองนะคะ เรามาต่อกันที่คนวันพุธ คนวันพุธจะมีเกณฑ์ความเหนื่อยกับการงาน เหนื่อยที่ต้องทำ ต้องจัดการ เหนื่อยนะคะ สัปดาห์นี้สำหรับคนวันพุธให้ระมัดระวัง การงานที่ผิดพลาด การงานที่ต้องเดี๋ยวก็ทำไม่ทำซ้ำในสิ่งที่ไม่ดี และคุณจะมีเกณฑ์ความผิดหวังเกิดขึ้นค่ะ เหมือนกับคุณตั้งความหวังอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง แต่แล้วความหวังนั้นมันคือ The Tower ค่ะ คือความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่หวังไว้ไม่เป็นตามเป้า หวังอะไรไว้ไม่เป็นตามแพลนที่หวังไว้ ไพ่ The Tower คือความผิดหวัง หวังน้อยๆ จะได้ไม่ผิดหวังนะคะ <coughs> แต่ทุกอย่างจะฟันฝ่าไปได้ ถึงแม้คุณจะมีเรื่อง ทุกข์ ผิดหวัง แต่เชื่อเถอะค่ะ เวลาคนเราคงจะไม่มีความผิดหวังตลอดไป ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอนะคะ ถึงแม้วันนี้เราจะผิดหวัง พลังใจที่มีอยู่ในตัวของคุณ นำมันขึ้นมาค่ะ ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอนะคะ ธุรกิจการงานกับคนต่างชาติต่างภาษาจะประสบความสำเร็จค่ะ คุณจะได้โชค ได้ข่าวดีจากทางไกล หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้น การงานเหนื่อย ให้ระวังความผิดหวัง ความรักอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนทางไกล คนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ ทุกอย่างจะฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้ การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไปเป็นไปโดยปกตินะคะ เรามาต่อกันที่วันพฤหัสบดี การงานของคนวันพฤหัสบดีค่อนข้างจะยุ่งเหยิง มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการนะคะ เด็กจะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ การเงินคุณจะได้โชคจากผู้ใหญ่จากคนมีอายุนะคะ พยายามไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พยายามไปไหว้วัดแขกสีลม เกี่ยวกับองค์มหาเทพมหาเทวี คุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆกับสิ่งนี้ค่ะ สรุปของคนวันพฤหัสนั้น การงานถึงแม้จะยุ่งเหยิง มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ แต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ระมัดระวังคนที่มีอายุน้อย จะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล แต่ตรงกันข้าม คุณจะได้โชคจากคนที่มีอายุมากกว่าค่ะ อุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีไม่มี สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ขอให้คุณ ถ้าเป็นไปได้ลองไปขอพรจากองค์มหาเดวะมหาเดวี คุณจะมีโชคใหญ่รออยู่ค่ะ สำหรับคนวันพฤหัสบดี เรามาต่อกันที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์จะเหนื่อยกับการงาน มีเรื่องที่ต้องทำ ต้องจัดการ ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการงาน แต่การงานนั้นของคุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ ศาสตร์ของหมอดูจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ ถ้าคนวันศุกร์มีความทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ ลองฟังคลิปของมหาเดวี หรือศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ของหมอดู จะนำทางให้คุณพบกับทางสว่างค่ะ เงินจะมีเข้ามา ถึงแม้อาจจะไม่เยอะ แต่ก็สามารถทำให้คุณพบกับความสุขความสำเร็จได้ค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล คำพูดจากผู้ใหญ่นั้นอาจจะมาจากหัวหน้างาน อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณ คำพูดจะทำให้คุณทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล อย่างที่บอกไว้ พิจารณา อย่าเพิ่งตัดสินใจโดยเร็ว คิดไตร่ตรองแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ สำหรับเกี่ยวกับทุกอย่างของคนวันศุกร์ ลองศึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ของหมอดู บางครั้งวันคนวันศุกร์อาจจะมีเรื่องที่ต้องยังมืดมิดกับในบางอย่าง ลองนะคะ ลองวางใจไว้ที่กับพระองค์ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ เรามานั้นต่อกันที่คนวันเสาร์ คนวันเสาร์ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่ มีเรื่องที่ต้องทำ ต้องจัดการ ต้องตัดสินใจนะคะ ชีพจรลงเท้า มีเรื่องต้องไป ต้องทำ ต้องตัดสินใจ แต่การเดินทางนั้นจะพบกับความสุข ความสำเร็จ บ้านจะได้ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ขยับขยายบ้าน เกี่ยวกับบ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆกับคุณ แต่เกณฑ์การงานนั้นไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คุณจะได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะ สำหรับคนวันเสาร์ การงานของคนวันเสาร์นั้น ในรอบสัปดาห์นี้อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่คุณหวังหรือต้องการ แต่บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆกับคุณค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา ถ้าไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา หรือตัวคุณเองจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล การเงินจะมีเงินจากโชคจากลาภเข้ามา สุขภาพแข็งแรงดี อุบัติเหตุไม่มีค่ะ ครบแล้วทั้งเจ็ดวัน หวังเป็นอย่างยิ่งในทุกครั้งที่มีการทำนาย จะส่งมอบความสุขความสำเร็จให้กับทุกคน คิดดี ทำดี สิ่งดีๆ ย่อมเป็นของคุณ ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น ขอความสุขให้แก่ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ